ชีวิตแมวจรต้องเป็นยังไง
ต้องนอนบนหลังคารถครับ
แล้วถ้าคนที่ไม่มีรถ
เราต้องเลือกครับ เลือกรถคนข้างบ้านครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นต้องหาอาหารบ้านที่เลี้ยงแมวดีๆให้ได้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าบ้านไหนเลี้ยงแมวดี
บ้านที่เขาให้อาหารแมว gager ไงครับ
เป็นแมวจรต้องกินอาหารแมว gager เหรอ
ก็ไม่รู้ครับ เห็นพวกแมวรวยๆเขาออกมารีวิวว่าดี กินแล้วขนสวย
อ๋อเราอยากขนสวย
แล้วถ้ายิ่งมีหลายสีทรงยิ่งได้เลยครับ
เกี่ยวอะไร
เพราะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร
ผมถามหน่อยได้ไหมรอยแผลเป็นที่หน้าได้มายังไง
3 ต่อ 1ครับตอนนั้น
แล้วเรารอดมาได้เหรอ
ใช่ครับ ผมหนีขึ้นหลังคาบ้านชั้นสอง แล้วพวกพี่ๆเขาตามมา ผมเลยลนกับจังหวะกระโดดพลาด
แล้วไง
หม่งเข้าเหล็กดัดบ้านอีกหลังคะ
โอ้บ้านนั้นแม่งโคตรซวยอ่ะเคยมีครั้งหนึ่งที่เราเข้าไปอ้อนคนจนเขาพากลับบ้าน
นั่นคือครั้งที่สองที่ผมพลาด
แล้วเราก็เลยหนีออกมาอีกเพราะ
บ้านนั้นเขาไม่ได้ให้กิน gager ครับ
งั้นผมขอมอบอาหารแมว gager ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรา
หุยคลิปนี้พี่อย่าเพิ่งลงได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ขอผมกินให้หมดก่อน
อ๋อกลัวคนแย่งไม่กลัวแมวกลัวตัวอื่นแย่งเหรอให้น้องเขา2ถุงถุงสีส้มกับถุงสีเขียว2ถุงกินหมดไหมฮะ
หมดครับหมด